ອັນນີ້ມາຕັກບາດບຸນພະເວດຢູ່ທີ່ວັດປ່າເທບບັນດົນ ຫາກໍຮອດ ດຽວນີ້ 10 ໂມງປາຍຕອນເຊົ້າທີ່ແຄນາດາ. ນີ້ວັດປ່າເທບບັນດົນແລ້ວນີ້ນະ ວັດລາວເຮົານີ້ນະ ຢູ່ເມືອງແຊງຊູລຽນ.
ອີກບໍ່ເທົ່າໃດນາທີ ກຳນົດການ 10 ໂມງ ຂອງສະອອນໂກງ ສະອອນ ບ້ານເຮົາເພິ່ນເອີ້ນວ່າໂກງໄດ້ແລ້ວເນາະ. ເວລາໄດ້ຍິນສຽງໂກງ ໂອ້ ໄດ້ເຫັນແລ້ວ ໄດ້ຍິນແລ້ວ ກໍຊື່ນໃຈນະແມ່ເນາະ.
ນີ້ແມ່ນລານຈອດລົດ ດຽວນີ້ເພິ່ນເຮັດງາມຫຼາຍວັດນີ້ນະ ເພິ່ນຊິມກໍບັກງາມໆໜຶ່ງນີ້.
ບຸກຄະລະ ອັນວ່າບຸກຄົນຜູ້ທີ່ມີບຸນອັນສູງສຸດ ໂດຍສັດທາ ແມ່ອອກແດງ ພັນລິດ ພ້ອມດ້ວຍສາມີທ່ານສຸລິຍາ ປຸ້ງ ພ້ອມດ້ວຍຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາເປັນເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາ ໃນງານ
ບຸນພະເວດປີ 2022
ບຸນຟັງລຳພະເວດສັນດອນມື້ນີ້ ອັນນີ້ກໍສາທຸ ຖືວ່າເປັນບຸນ
ຕັກບາດຕັກຢູ່ພີ້ໄດ໋ນີ້
ເປັນກຸສົນຂອງພວກເຮົາທີ່ມີໂອກາດໄດ້ມາຮ່ວມທຳບຸນກັບບຸກຄົນທີ່ເປັນຜູ້ທີ່ມີບຸນ ຢູ່ໃນສະໄໝພຸດທະການ ສະໄໝພຸດທະການກໍມີຄືກັນແມ່ອອກ. ຖ້າຫາກມີທ່ານໃດຫາກມີໂອກາດ ສາທຸ ໄດ້ ຫຼືໄດ້ອ່ານນິທານຊາດົກ ຈະໄດ້ເຂົ້າໃຈ ອັນວ່າບຸກຄົນໃດໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ທຳບຸນຮ່ວມກັບຜູ້ທີ່ມີບຸນ ອັນນີ້ນັກປາດຜູ້ເພິ່ນມີຄວາມຮູ້ ຜູ້ເພິ່ນອາບນ້ຳຮ້ອນກວ່າເຮົານີ້ ເພິ່ນກ່ອນເຮົານີ້ ເພິ່ນບອກວ່າ ລະວັງໄດ໋ ເພິ່ນວ່າ ລະວັງບຸນເກົ່າເຈົ້າເບິດໄດ໋. ຄັນບຸນເກົ່າເບິດແລ້ວ ເຈົ້າຊິກິນຢູ່ໃສ?
ເອີຍ ອາໂລ ເຈມ ສະບາຍດີເຈມ. ເອີຍ ດຽວມາໄວ້ນີ້ເດ້ ເຄື່ອງນະ.
เนี่ย มื้อนี้คนมาหลาย มาเลาะ เขาเจ้ามาขายเครื่องขายของก็มีนี่นะ เครื่องของขาย เพิ่นมาเบิ่งเครื่องเบิ่งของเบิ่ง
งามเด้อ งามเด้อ ได้นะ แต่มันขนาดก็ได้
ได้ 26 อีนางบวย 26 26.
ตอนนี้ก็กำลังรอท่าสิตักบาตร เฮาตักบาตร จะตักบาตรอยู่ที่ทางอันนา ทางอยู่นำเดิ่นเลยเนาะ ตักบาตรอยู่นำเดิ่นเลย มื้อนี้ก็รู้สึกว่าอากาศดีดี แต่ก็ฮ้อนสมควรอยู่มื้อนี้นะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังเกียมแล้ว ใกล้จะตักบาตรแล้ว ผู้คนก็พากันหลั่งไหลมาเป็นระยะระยะ สังเกตเห็นคนมามื้อนี้หลายสมควรเด้อทุกคนเด้อ พุ้นนะ บ่แม่นน้อยๆ เด้ ถ้าเบิ่งบัตรตักบาตรนี่ยาว อันนี้แม่นรถสำหรับเพิ่นไว้แห่พระเวสนี่นะ หลังจากตักบาตรแล้ว แล้วเพิ่นก็สิ นี่เริ่มแล้วนี่ ตักบาตรนี่นะ เริ่มแล้ว คนก็พากันเข้ามานั่ง เพิ่นจะตักอยู่นำทางจั่งซี้เลยแล้วนี่นะ ทั้งสองฟากนี่นะ นี่ที่เฮาเหลียวเห็นประตูโขงแม่นทางเข้าวัดหั้นนะ แล้วเบื้องซ้ายมือที่งามๆ นั่นแม่นสิม ซึ่งเพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้วละ งามๆ เนาะ นี่ พ่อออกแม่ออกเฮาก็สิพากันไปเกียมตักบาตรแล้วเดี๋ยวนี้นะ พากัน พระเพิ่นก็เริ่มตักมาแต่ต้นพุ้นแหละ เพิ่นจะตักฟากนั้นก่อน หลังจากตักฟากนั้นแล้ว แล้วก็มาตักฟากเฮานั่งอยู่นี่ นี่ นี่ ปาโธ่ สะออน คนมาทำบุญหลายแท้หลายว่ามื้อนี้นะ เพราะว่าหลังจากมีโควิดมาแล้วเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ เพิ่นบ่ให้เฮ็ด บัดนี้หลังจากเวทโควิดแล้ว หน้ากากเพิ่นก็ให้ถอดได้แล้ว บ่มีไผใส่หน้ากากแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ เพิ่นก็พากันเริ่มตักแล้วนี่บัดนี้นะ <coughs> ปรากฏว่ามื้อนี้ก็มีคนลาวเฮามาทำบุญ มาตักบาตรบุญพระเวสนี่ก็หลายสมควรทุกคน เนื่องจากว่าหลายปีแล้วเนาะ บ่ได้เฮ็ดเนาะ แต่ข้ามีโควิดมาเพิ่นก็มาเริ่มต้นเฮ็ดปีนี้ละนี่นะ นี่ที่เฮาเหลียวเห็นอยู่นี่ก็แม่นช้างที่เกียมเพิ่นแห่ ที่เกียมแห่พระเวสนั่นแหละ ตอนบ่ายพุ้นแหละ เพิ่นจะแห่นะ นี่ มีช้าง มีม้า ก็มีวงดนตรีอีกเด้ มีวงดนตรีอีก หลังจากว่าแห่พระเวสแล้ว แล้วตอนแลงมาก็มีการม่วนซื่น มีการอันนั้น อันนี้ฟ้อนรำวง นี่ แล้วก็มีพวกเพิ่นเอาเครื่องเอาของมาขาย นี่เป็นกบแห้ง นี่ อันนั้นขนมดอกบัวบ่ ไข่แผ่นบ่ เป็นส้ม เป็นซี้นสวรรค์ ซี้นหลอด มีหยังก็มีหลาย เจ้าเอามาขายก็ได้ มีขายเครื่องนุ่ง ขายของอยู่ของกิน นี่ อันนี้ก็แม่นหลานของคนลาวเฮานี่นะ หลานชายของผู้ที่เพิ่นมาขายเครื่องนี่ล่ะนี่ นี่ อันนี้ผู้ลาวเอาเครื่องมาขาย นี่ลาวอันกำลังจกกระเป๋านี่เนาะ นี่แหละ นี่แม่นครับ อันดนตรีที่ว่าเพิ่นก็ร้องเพลงโชว์ไว้แล้วเดี๋ยวนี้ นักร้องลาวเฮาก็อยู่ในเมืองมุกดาหารนี่ก็ม่วนสมควร วงดนตรีของลาวเฮาอยู่มุกดาหารนี่ เสพเองร้องเอง พุ้นละ ตอนแลงมาพุ้นละค่อยสิมีการฟ้อนรำวงกัน ตอนนี้เพิ่นก็ร้องเพลงโชว์ซื่อๆ นี่ เพราะว่ายังบ่ได้แห่พระเวสเทื่อ แล้วตอนนี้สิไปเบิ่งเดิ่นเตะบาน อันนี้แม่นเดิ่นเตะบานของวัดนี่นะ มีการแข่งขันเตะบานนำ แล้วก็มีแข่งขันเตะกระต๊อหวายนำ แต่ว่าเฮาสิบ่ได้เข้าไปเบิ่ง เพราะว่ามันฮ้อนโพด สิพากันกลับแล้วนี่ เพราะว่ายังสิมีพวกหมู่เพิ่นมานำ ก็พากันว่ามีทางไปต่อ ก็เลยบ่ได้แห่พระเวสนำเพิ่นซ้ำนี่นะ มาแวะเบิ่งเดิ่นเตะบานแล้วก็สิพากันกลับบ้านแล้ว เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ลานจอดรถนี่เพิ่นเฮ็ดสวยสดงดงามหลายเดี๋ยวนี้นะ บ่อนจอดรถจอดรางนี่นะ งามแท้งามว่านี่ กว้างขวางที่สุดเด้อ วัดเทพบันดลของเฮานี่นะ กว้างแท้กว้างว่าเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ บ่แม่นธรรมดาเด้อ กว้างขวางดีหลาย สนุกจอดรถจอดราง <coughs> เพิ่นสิเฮ็ดบุญลาวเด้ปีนี้นะ เฟสติวัลลาวเดือน 7 นี่แหละ วันที่ 16 เดือน 7 สิมานี่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คนแฮงสิหลายกว่าบุญพระเวสนี่แหละ คันเฮ็ดบุญลาวนะ ที่จะมีพี่น้องชาวลาวเฮามาร่วม <coughs> จากอเมริกาก็มีแหละ ที่ว่ามาเฟสติวัลลาว เพิ่นเฮ็ดมาแต่ละปีนี่ก็บ่แม่นน้อยคนนะ จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้ามาขายเครื่องขายของ ขายของอยู่ของกิน มีวงดนตรี บัดเฟสติวัลวันที่ 16 เดือน 7 สิมานี่แหละ ที่เฮาเหลียวเห็นอยู่แม่นสิมเพิ่นเฮ็ดใหม่งามๆ สิมก็ได้นะ งามแท้งามว่า